มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อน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 เก่าและเพื่อนเพื่อนใหม่นะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็รีบอีกแล้ว วันนี้จะมาตำน้ำพริก กะปิจ้ะ น้ำพริกกะปิจ้ะ มาดูกันนะจ๊ะ แต่ตำใส่มะม่วง มะม่วงเปรี้ยว สับมะม่วงก่อน นี่ มะม่วง เปรี้ยวเปรี้ยวเพื่อนๆจ๋า พี่ตู่ชอบเปรี้ยวมะม่วงอะไรถึงได้เปรี้ยวขนาดนี้ เลยนึกมาอือแค่สับแค่นี้ก็น้ำลายไหลจ้ะ มันก็ไม่เชิงจะดิบแล้วล่ะ เหลืองแล้วเมื่อคืนนี้ปอกลูกนึงกลับมาจากโรงพยาบาล ตู่กำลังละเลงกะปิอยู่ ก็มีกระเทียม แล้วก็พริก อย่าใช้พริกไอ้จินดาอะไรแดงๆไม่อร่อยหรอก ใช้พริกชี้ฟ้าขี้หนูชี้ฟ้าเขียวเขียวเขียวแดงๆหน่อยๆฝานมะม่วงลงไปเลยในครกเนี่ย มาหั่นมันนิดหน่อยนึง ของจริงของแท้ น้ำลายไหลเลยเพื่อนๆตำใส่มะม่วงเปรี้ยวๆไม่ต้องใส่มะนาวนะ เอ้ย ใส่ครึ่งซี่ โอ้ยน้ำลายแตกซ่าเลย มะม่วง เปรี้ยว แค่นี้นะเดี๋ยว อือหือ เนี่ย ใส่มะม่วง ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่กะปิ กะปิรุ่นพิเศษอร่อยน้ำตาลปี๊บ นะจ๊ะ กะปิ กะปิเอ่อไม่เค็ม เพื่อนจ๋าขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ที่คอมเมนต์และให้กำลังใจพี่ตู่ กับลูกกับลูกสาวจ้ะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่มีคนคอมเมนต์ขอให้ลูกสาวหายแล้วเร็ว ยังอยู่อีกนานจ้ะ สี่อาทิตย์โรงพยาบาลพี่ตู่ก็ต้อง เอ่อ ใส่น้ำ ต้มหน่อยนึงกะปิ ใช้น้ำต้มนะจ๊ะ ทีนี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ น้ำพริกกะปิมะม่วง เปรี้ยว แล้วกะปิเขาจะเป็นไม่สีแดงเพราะว่ากะปิ เขาจะไม่ใส่สีเจ้าเนี้ย พี่ตู่ก็ไม่ชอบกะปิใส่สีที่แดงๆอ่ะ เราเอาความ ธรรมชาติของกะปิ แล้วก็ ความอร่อย ไม่เอาสีสันนะจ๊ะวันนี้ พริกกะปิอ่ะ พริกบางคนก็ตำแต่พริกแดงๆมาเอาสีสัน อืม ว้าว ซอยมะม่วงใส่อีกหน่อยนะ ว้ายแซ่บเพื่อนๆ อร่อย อืมนี่แหละอันเนี้ยเปรี้ยวพอละ มันเข้ากับกะปิจริงๆนะมะม่วงเนี่ย ทำน้ำพริกกะปิมะม่วงเปรี้ยว พอละพอละ ตู่เป็นคนชอบกินเปรี้ยว โอ้แซ่บ น่าทานไหม จ้ะ เสร็จแล้ว ใส่มะม่วงมะเขือพวงดิบ น้ำตาลปี๊บตัด ไหม นะจ๊ะ ใส่กระเทียมหน่อยนะเพราะว่าต้องไปโรงพยาบาลทุกวัน วันละสองครั้งเดี๋ยว คุยกับหมอ แล้วก็จะให้ ให้กิน ลูกมันเป็นไรแล้วลูกมันชินแล้ว เกิดมามันก็ได้กิน คุณแม่ทานแบบนี้ละ โอเคจ้ะ แล้วคิดดูว่าพี่ตู่จะทานกับผัก อะไรเอ่ย เป็นไงจ๊ะ น้ำพริกกะปิจ้ะ มะม่วงเปรี้ยว พริกเขาหอมหอม มา มาดูกัน ว่าพี่ตู่จะเซอร์ไพรส์ว่าจะทานอะไรกับอะไร ตู่ก็เฉียดเวลาให้เพื่อนๆ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูหน่อย ก็ เดี๋ยวก็พอทำอะไรเสร็จ ไปทานข้าวเสร็จก็ต้องไปโรงพยาบาลต่อจ้ะ ทุกวันจนถึงกว่าห้าอาทิตย์ เหนื่อยแต่ก็ ลูกเรา ก็คือแม่ต้องให้กำลังใจลูก เพื่อนๆที่ได้ดูพี่ตู่ได้เต้นได้รำอยากจะไม่ใช่บ้านะ อยากจะให้ลูกไม่ซีเรียสเพราะความดันเขาขึ้นทุกวันเลย เมื่อวานเข้าไปเยี่ยม ซื้อลูกโป่งไอ้บอลลูนน่ะไปให้ ก็เต้นให้ลูกดูเนี่ยลูกก็หัวเราะบอกมาม่ามาม่านี่บ้าบ้าบอๆว่าไง เขาพูดครึ่งๆพูดไม่ชัดเนาะ โอเคจ้ะวันนี้พี่ตู่ก็ อาหารกลางวันแล้วก็ตอนเย็นจ้ะน้ำพริกกะปิจ้ะ มะม่วง สดๆเปรี้ยวๆก็ผักลวกก็คือผักกระเจี๊ยบจ้ะ หน่อไม้ แล้วก็ปลาทูตัวใหญ่ๆยังเหลืออีกสองตัวนะจ๊ะ ตัวเดียวคนเดียวก็ โอ้โหมันเนื้อมันอร่อยเนี่ย แล้วก็ทอดมันปลากายจ้ะ ครบสูตรจ้ะเพื่อนๆจ๋า ก็ปลีกตัวมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะจ๊ะ ก็ช่วย กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้พี่ตู่ ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้พี่ตู่ต้องขออภัยโทษด้วย บางครั้งก็ยังไม่ได้ไปดู คลิปเพื่อนเพื่อนๆกัน แต่พี่ตู่ก็คิดว่าดูแล้วนะ ที่มีคนมารับชมและคอมเมนต์ พี่ตู่ก็คอมเมนต์กลับไปแล้ว นะจ๊ะ นี่จ้ะ น้ำพริกกะปิ มีผักต้ม ทอดมันปลากาย แซ่บๆจ้ะ แล้วก็ ขอฝากวันนี้ น้ำพริกผักต้มนะจ๊ะ แล้วก็ทานปลา ทูอยู่ทะเล โอเคจ้า มานะจ๊ะ นี่ผักกระเจี๊ยบลวกเนี่ย หน่อไม้ กรอบๆนี่ อืม ผักกระเจี๊ยบอ่อนๆ อืม แล้วก็ทอดมันปลา กาย อืม อือหือ แซ่บ เดี๋ยวข้าวร้อนๆ น้ำพริกกะปิ อืม อร่อย โอเคจ้ะ คลิปนี้พี่ตู่ก็ขอฝาก เพื่อนๆเก่าและเพื่อนๆใหม่ด้วยนะจ๊ะ ถ้ามีเวลาก็ช่วย มาดูคลิปให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ พริกกะปิจ้า ผัก ลวกจ้า บ๊ายบาย